วันนี้จะพา มาดูถนนเส้นที่ไปแม่วางนะครับ ไปขุนวางไป ศูนย์เกษตรต่างๆ เส้นนี้ดูนะครับ แล้วก็ ในระหว่างเส้นทางมันก็จะมี ไร่ชาดอยอินทนนท์ อันนี้เป็นไร่ชาอินทนนท์ที่ผมได้ไปแต่ผมไม่ได้เข้านะครับ ก็คือเลยอยากมาเล่าให้ฟัง แล้วก็บังเอิญว่า ถนนเส้นนี้มันเป็นถนนที่ค่อนข้างสวยด้วย ก็เลย ไหนๆก็มาแล้วก็เลยอยากจะเก็บรูปจากกล้องหน้ารถเอามาให้ดูด้วยว่าเส้นทางมันเป็นยังไงนะครับ เส้นนี้ก็จะเป็นเส้น 1009 นะครับ ที่ผมลงมาจากดอยอินทนนท์ที่มาจาก 1192 นะครับ ที่มาจากแม่แจ่ม ผ่านด่านเก็บเงินดอยอินทนนท์มา แล้วก็ วิ่งมาออกมาทางเชียงใหม่ ไป จอมทองนะครับ แล้วก็เราไม่ไปถึงจอมทองนะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้ ทางแม่วางนะครับ เลี้ยวซ้ายมาตรงนี้ก็จะเป็น ที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับ เป็นด้านขวาเนี่ย ด้านขวามือเราตรงนี้นะครับ ที่มีคนเดินเนี่ยก็เป็นลานกางเต็นท์ของ อินทนนท์ อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นinthanonmountaincamp ตรงที่ผมพักเมื่อคืนนะครับ จริงๆผมออกจากตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เก็บภาพจากตรงนี้ ผมก็เลยไปเก็บภาพจาก คลิปที่แล้วมาให้ดู ตรงนี้นะครับ ถ้าเลยมาหน่อยหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นมองไกลๆไปนู่นด้านซ้ายนะครับ เป็นน้ำตกสิริภูมินะครับ แล้วโซนเนี้ยจะเป็นโซน area ที่เมื่อก่อนเขาจะดังๆนิดนึงจะเป็น เขาเรียกอะไรนะ ลานกลางเต็นท์ดอยชัวย่านะครับ ที่ฮิตๆกันหน่อยที่เขามาชอบมารีวิวกันก็จะเป็น ดอยชัวย่าวิวสวยอยู่ขวามือเราเนี่ยนะครับ ด้านขวามือเนี่ย คือคนที่มากางเต็นท์ที่นี่เขาก็จะมีเป็นทางรถหลั่นให้กางเต็นท์นะครับ มีคนมารีวิวเยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าใครสนใจจะกางเต็นท์เนี่ยด้านขวาเราเนี่ยครับ ก็ลองเข้าไปดูไล่ได้ดูตามใน YouTube ได้นะครับ ชื่อดอยชัวย่าวิวสวย เห็นเขาว่าเอาสัตว์เลี้ยงเข้าได้นะครับ เอาหมาเอาอะไรเข้าได้ มีทำอาหารได้อะไรเงี้ย มีหมูกระทะบริการ ผมก็ไปไล่ดูมาตาม YouTube มาหลายหลายหลายอันแล้วนะครับ ส่วนร้านกาแฟตรงที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับ ผม ขาไปผมไม่ได้แวะ ผมจะแวะมาตอนขากลับ คือเส้นทางนี้ที่ผมเอามาเล่าให้ฟังคือมันเป็นเส้นทางที่สวยนะครับ มีศูนย์วิจัยเกษตรนู่นนี่เต็มเลย แล้วก็ ต้นพญาเสือโคร่ง แหล่งเลยนะครับ แหล่งดงพญาเสือโคร่งเลย ถ้าเราไป เพชรบูรณ์ไปภูทับเบิก เราไปดูดงพญาเสือโคร่งทางนู้นแล้วนะครับ ทางเหนือที่นี่ก็ถือว่าเป็นถิ่นแม่วางนี่เป็นถิ่นพญาเสือโคร่งเหมือนกัน ดอกพญาเสือโคร่งเหมือนกันนะครับ ศูนย์วิจัยเขาก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับพวกต้นท้อ ลูกท้ออะไรต่างๆด้วยนะครับ ไม่ใช่มีเฉพาะแค่พญาเสือโคร่งแต่ว่าผมไม่ได้แวะหลายๆที่ผมไม่ได้แวะเนื่องจากว่ามัน ตอนนี้มันไม่ใช่หน้ามันนะครับ มันจะมีแต่กิ่ง ผมก็เลยว่ามันไม่ค่อยสวย ผมก็เลยไม่ค่อยได้ไม่ได้แวะมัน แล้วก็ตั้งใจจะไป ดูไร่ชาดอยอินทนนท์ไร่ชาดอยอินทนนท์นี่จริงๆผม ได้ไปนะครับ ได้ไปแต่ไม่ได้เข้า คือมันมีสาเหตุที่มาที่ไปนะครับ เนื่องจากว่า ช่วงเช้าตรงที่พักผมก็มีน้องน้องสองคนนะครับเขาไปเที่ยวมาเมื่อวานนี้ แล้วเขาก็มายืนถ่ายรูปที่หน้ารถบ้านที่ผมพักอยู่ เขาก็มาเล่าให้ฟังว่าที่ไร่ชาในดอยอินทนนท์เนี่ยมันสวยมาก มีเป็นไร่ชา มีกระท่อมหิน มีอะไรนะ มีฟาร์มต้น เป็นไร่นะครับเรียกผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะ มันเรียกเลมอนนะ ต้นเลมอนเยอะๆนะ เรียกไร่เรียกฟาร์มผมก็ไม่รู้เหมือนกันเรียกว่าอะไรนะครับ น่าจะเรียกไร่แหละ ก็แนะนำให้เรามาดู เราก็ไม่ได้ถามอะไรนะครับ ไม่ได้เฉลียวใจ พอน้องเขาพูดจบเรา check out เพราะเราเตรียม check out อยู่แล้วครับ check out เสร็จก็ search Google เลยครับ ออกเดินทางมาเลย 10 กิโล ก็มาถึงสรุปว่าพอมาถึงเขาก็ไม่ให้เข้า คือเขาไม่ให้เข้าเพราะว่า ไร่ชาดอยอินทนนท์เนี่ยเขาเพิ่งเหมือนกับเพิ่งเปิดใหม่นะครับ เขาก็ยังบริหารจัดการได้ ไม่ดีมากนักนะครับ ยังเพิ่งจะเริ่มไม่ใช่ไม่ดีมากนัก เขาเพิ่งจะเริ่มเขาระบบบริหารจัดการเขาก็ยังไม่สมบูรณ์นัก เขาก็มี น้องออกมารับ เขาก็มาบอกว่าที่นี่ต้องจองผ่านโซเชียลหรือไม่ก็ต้องโทรมาจองก่อน เพราะว่าเขารับจำกัด จำนวนนักท่องเที่ยวเพื่อให้ไม่ให้มั่วเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ ก็ยืนคุยได้สองสามคำก็ณตอนนั้นก็ต้องบอกว่าเสียดายนะครับ เพราะว่าขับมา10โลแล้วกลับอีก10โลมันก็เสียดายนะครับ ก็ต้องกลับ แล้วก็ไม่ได้เห็นอะไรไม่ได้เข้าไปดู ก็นึกเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า ดอยอินทนนท์เนี่ยเราไม่ได้ คือผมมาบ่อย แต่โอกาสที่จะบ่อยมากๆเลย มันก็ไม่ได้มีบ่อยขนาดนั้นนะครับ ก็ ไหนๆก็มาแล้วยังนึกอยู่ในใจนะครับณที่ยืนอยู่ตรงนั้นว่าอยากจะเข้าไปดูสักนิดหนึ่งก็ยังดีสรุปว่าก็ไม่ได้เข้า แต่ก็ไม่ได้โทษอะไรเขาเพราะว่าเราไม่ได้ศึกษาข้อมูลเอง แล้วก็ ไม่มีรายละเอียดตรงนั้นเองนะครับ หลังจากที่ ผิดหวังไม่ได้เข้าแล้วก็เลย วนรถกลับ ก็ลงมาแล้วก็กลับมา แต่ว่า วันหลังๆผมก็ได้มาศึกษาข้อมูลดูพอสมควรนะครับ ที่นี่ ผมว่าที่นี่โอเคนะครับ เป็นไร่ชาแบบดั้งเดิมบ้านๆนะครับ ที่น่าจะบริหารจัดการโดย โดยเขาเรียกอะไรนะเยาวชนรุ่นหลังรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ คือผมไม่แน่ใจนะครับว่า คนที่เป็นแอดมินเนี่ยใช่น้องแคลร์ไหมนะครับที่ในเพจเขานะครับถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูในเพจของไร่ชาดอยอินทนนท์ได้มี น้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเขาก็จะไลฟ์ตัดเลมอนอะไรเขาอยู่นะครับ ถ้าผมเรียกไม่ผิดน่าจะชื่อน้องแคลร์นะครับก็ คุณพ่อเขาเป็นชาวต่างชาติแล้วก็แม่น่าจะเป็นคนท้องถิ่นที่นั่นนะครับเป็นคนน่าจะเป็นคนพื้นเมืองที่นี่นะครับ เส้นทางเส้นนี้ผมไม่เคยมาก่อนนะผมมาพักที่นี่นี่เป็นรอบที่2แล้วแต่ผมก็ไม่เคยรู้เส้นทางตรงนี้ว่ามีอะไร ผมก็ลองมาดูมันก็สวยดี สวยจนทีแรกไม่คิดว่าจะเก็บภาพระหว่างเส้นทางมาให้ดูนะครับแต่พอมัน มาได้เห็นวิวได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันสวยแล้วก็เลยต้องเก็บภาพมาให้ดูได้บ้างให้ดูบ้างเผื่อใครสนใจจะมาเที่ยวสมมุติว่าไป search เจอว่าไร่ชาดอยอินทนนท์มันเดินทางยังไงนะก็อาจจะมากลับมาดูคลิปนี้ได้ด้วยนะครับผมว่ามันก็น่าจะได้ประโยชน์ดี ส่วนไร่ชานี่ถ้ามีโอกาสคราวหน้าคงได้แวะมาดูอีกนะครับ ก็สวยนะครับอยากให้ลองมาดูกันดูผมถ้ามีโอกาสคราวหน้าก็จะได้ลองมาดูเหมือนกัน นิดหนึ่งนะครับตรงส่วนที่ผมไปเจอนะครับทุกครั้งที่ผมขับรถขึ้นเหนือ หรือว่าขึ้นเขาขึ้นดอยนะครับ สิ่งที่ผมเจอทุกครั้งนะเกือบทุกเส้นมากกว่าทุกครั้งเกือบทุกเส้นมากกว่าคือ การขับรถของคนท้องถิ่น นักท่องเที่ยวนี่บางทีผมเจอน้อยด้วยซ้ำนะแต่ว่าคนท้องถิ่นเนี่ย เรื่องการตัดโค้งการอะไรต่างๆเนี่ย ผมว่าจุดนี้เป็นจุดที่คนที่เป็นนักท่องเที่ยวอย่างเรา ควรต้องใส่ใจเรื่องพวกนี้พอสมควรเหมือนกันนะครับผมเจอหลายครั้งละ แล้วก็ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่2ที่ผมพยายามจะเอาเรื่องการตัดโค้งมาให้ดูเพราะว่า ถ้าเราเกิดเราเผลอขับเพลินๆน่ะ ผมว่าโอกาสที่เราจะมีบวกได้ค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าใครจะตัดโค้งมาหาเราบ้างนะครับ เขาจะตัดโค้งมาหาเราไหมอะไรทำนองนี้นะครับ ก็เลยอยากจะให้ระวังระวังกันนิดนึง ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ผมบอกนะครับ ตรงไร่ชาเขา เนี่ยนะครับ ข้างหน้าที่เราเห็นเนี่ยนะครับ เป็นจุดที่ผมบอกว่าเราจะต้องขึ้นไปข้างบนนิดนึงนะครับ เนี่ยนะครับ เอารถมาจอดแล้วก็จะเห็นข้างบนนิดนึง แล้วก็จะเดินขึ้นไป ได้เหนื่อยนะครับ เดินเดินได้หอบพอสมควร ถ้าใครไม่ได้ออกกำลังกายก็มีได้หอบ นะครับ ขึ้นไปก็ได้คุยได้สองสามคำนะครับ ก็เข้าใจนะครับ น้องเขาก็จะบอกว่ามันเข้าไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยกลับนะครับ เนี่ยครับ จุดนี้จุดที่ผมบอกเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ คือ ตัวกล้องหน้ารถมันเลนส์วายนะครับ มันอาจจะดูเหมือนไกล แต่จริงๆมันใกล้มากนะครับ จนผมต้องเกือบต้องเบียดออกข้างทาง แล้วก็จะเจอบ่อยมากๆนะครับ ถ้าเกิดใครมาจุดนี้ก็ระวังนิดนึงนะครับ ไม่ได้ถึงขั้นอะไรมาก แต่อย่าตกใจจนต้อง หลบลงข้างทางบางทีคนไม่เก่งหรือขับรถไม่แข็งมากๆ ก็ มีหักหลบไปนอกเส้นทางบ้างก็อาจจะเป็นอันตรายอยู่เหมือนกัน ตรงข้างหน้าเนี่ยนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ขึ้นไปดู ไร่ชาดอยอินทนนท์เสร็จแล้วก็ขับรถกลับมาตรงดอยชัวย่า เพื่อจะมาทานกาแฟ แล้วก็นั่งดูน้ำตกสิริภูมิ แล้วก็ตรงไร่ ของชาวบ้านนะครับ ไม่รู้ไร่อะไรผมก็ไม่ได้ลงไปดูเหมือนกัน เสร็จแล้วก็เตรียมตัวเข้าตัวเมืองเชียงใหม่ต่อครับ